สื่อดังต่างประเทศสายเศรษฐกิจ The Economist วิเคราะห์ว่ากัมพูชาอาจกำลังจะหลุดจากวงโคจรของจีน และเปิดรับเพื่อเข้าหาประเทศตะวันตกมากขึ้น เพราะรัฐบาลจีนก็คงไม่ใส่ใจเหมือนเดิม และกัมพูชาเองก็ไม่อยากจะเสี่ยง ถูกรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศคนใหม่ในรัฐบาลทรัมป์เล่นงาน โดยเฉพาะในเรื่องอุตสาหกรรมการหลอกลวงต้มตุ๋นทางออนไลน์หรือแก๊งคอลเซ็นเตอร์ การเข้ามาบริหารประเทศของรัฐบาลทรัมป์ที่มีนาย marco rubio เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศทำให้รัฐบาลหลายชาติต่างจับตามองท่าทีของรัฐบาลใหม่สหรัฐอเมริกาเป็นพิเศษ โดยเฉพาะจีนและประเทศริ้วล้ออย่างกัมพูชาที่เคยมีประเด็นกับนายรูบิโอมาก่อน ในสมัยครั้งที่ยังเป็นวุฒิสมาชิกของรัฐฟลอริดาที่พยายามผลักดันกฎหมายคว่ำบาตรประเทศเหล่านี้อย่างแข็งขัน จนถูกขนานนามว่าเป็นนักการเมืองสายเหี่ยวที่ต่อต้านจีนและพันธมิตร โดยเฉพาะกัมพูชาที่เขาเคยตราหน้าว่าเป็นเผด็จการกระจอกง่อยๆจากประเทศโลกที่สาม จนทำให้รัฐบาลจีนต้องประกาศแบนนายรูบิโอห้ามเข้าประเทศมาแล้ว แต่พอรัฐบาลทรัมป์แต่งตั้งนายรูบิโอขึ้นมาเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศที่จะต้องเดินทางเข้าออกประเทศจีนเพื่อเจรจาในหลายประเด็นในอนาคต รัฐบาลจีนจึงรักษาหน้าตัวเองด้วยการเปลี่ยนการเขียนชื่อนาย marco rubio เป็นแบบใหม่ แต่ยังอ่านพ้องเสียงเดิมเพื่อเลี่ยงการใช้ตัวอักษรเดียวกับที่เคยประกาศแบนเอาไว้ สะท้อนให้เห็นว่ารัฐบาลจีนไม่พอใจท่าทีของนายรูบิโอมานาน แต่ก็ยังเกรงสหรัฐอเมริกาอยู่จากการที่เป็นตลาดสำคัญของจีน การออกมาแสดงท่าทีต่างๆของคนในรัฐบาลจีนก็สะท้อนเห็นถึงการเกรงกลัวมาตรการกีดกันทางการค้าของสหรัฐอเมริกาเช่นกัน ไม่ว่าจะเป็นการเดินทางมาไทยของรัฐมนตรีความมั่นคงของจีน เพื่อจัดการปัญหาคอลเซ็นเตอร์ถึงที่ในเมืองไทย ก็เป็นเหมือนการแสดงในเชิงสัญลักษณ์ว่าจีนไม่เพิกเฉยกับปัญหาเหล่านี้ และผลักความรับผิดชอบจากตัวเองมาให้ไทยแทน ราวกับว่าไทยก็มีส่วนในการสนับสนุนอาชญากรข้ามชาติเหล่านี้ด้วย และทำให้แก๊งหลอกลวงทางออนไลน์ยังมีที่ยืนในภูมิภาคอินโดจีน โดยเฉพาะในพม่า จากการที่รัฐบาลทรัมป์กลับมาให้ความสำคัญกับคนอเมริกันก่อนเป็นอันดับแรก มากกว่าที่จะให้ความสนใจในเรื่องประชาธิปไตย และการละเมิดสิทธิมนุษยชนในประเทศต่างๆเหมือนในอดีต ซึ่งที่ผ่านมาชาวอเมริกันจำนวนมากได้รับความเสียหายจากแก๊งคอลเซ็นเตอร์เป็นเงินมหาศาล ตามที่เราได้เคยนำเสนอไปแล้วนั้น และรัฐบาลเขมรก็ถูกจับตามากที่สุดในประเด็นนี้ จนมีโอกาสที่จะถูกเล่นงานโดยรัฐบาลอเมริกัน ซึ่งแน่นอนว่าน่าจะมีนาย marco rubio เป็นผู้อยู่เบื้องหลัง ล่าสุด สื่อดังระดับโลกสายเศรษฐกิจ The Economist ได้เผยแพร่บทวิเคราะห์เกี่ยวกับสถานการณ์ล่าสุดของกัมพูชาว่าประเทศเล็กๆประเทศนี้น่าจะกำลังจะหลุดออกจากวงโคจรของจีน และผู้นำประเทศคนใหม่นายฮุนมาเนตน่าจะมีท่าทีเข้าหาประเทศตะวันตกมากขึ้น หรืออีกนัยหนึ่งก็คือหนีห่างออกจากจีนเพื่อหาที่พึ่งใหม่อย่างสหรัฐอเมริกานั่นเอง ในสมัยแรกของโดนัลด์ ทรัมป์ในฐานะประธานาธิบดีของอเมริกา กัมพูชาถูกเรียกว่าเป็นประเทศลิ่วล้อของจีน เพื่อแลกกับเงินช่วยเหลืออย่างน้อย หนึ่งพัน ล้านดอลลาร์ในแต่ละปี ตั้งแต่ปี สองพันสิบหก ถึงปี สองพันยี่สิบ เจ้าหน้าที่อเมริกันสงสัยว่าประเทศเล็กๆในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้แห่งนี้กำลังทำข้อตกลงเพื่อเป็นเจ้าภาพในการตั้งฐานทัพเรือของจีน ซึ่งเป็นแห่งที่สองนอกประเทศจีน พวกเขายังพูดกันด้วยว่าประเทศนี้ได้ขายสิทธิวีโต้ในสมาคมประชาชาติแห่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้หรืออาเซียนให้กับจีน เพื่อที่จะหยุดสมาชิกในกลุ่มจากการต่อต้านความทะเยอทะยานของจีนในการขยายอิทธิพลเหนือทะเลจีนใต้ แต่ในปัจจุบันความสัมพันธ์ระหว่างจีนและกัมพูชาไม่ค่อยจะดีนัก จีนไม่ได้ให้เงินกู้ก้อนใหม่แก่กัมพูชาเมื่อปีที่แล้วทั้งปี มีความลังเลจากจีนที่จะลงทุนในโครงการเรือธงของรัฐบาล ซึ่งเป็นโครงการคลองที่จะเชื่อมแม่น้ำโขงเข้ากับทะเล และพันธมิตรทั้งสองได้ทะเลาะกันในช่วงปีหลังๆ เกี่ยวกับศูนย์หลอกลวงต้มตุ๋นที่มีฐานอยู่ในกัมพูชา แม้ว่าจะเชื่อมโยงกับองค์กรอาชญากรรมของจีน แต่กลโกงเหล่านี้กลับมุ่งเป้าไปที่ชาวจีนด้วย และบางครั้งก็ส่งคนจีนไปทำงานในศูนย์ต่างๆในกัมพูชา ซึ่งแต่ละฝ่ายต่างโทษอีกฝ่ายหนึ่งว่าไม่ทำอะไรเพื่อปราบปรามอาชญากรเหล่านั้น ผลที่ตามมาก็คือการทดสอบผู้นำรุ่นใหม่ของกัมพูชา นายฮุนเซน อดีตนักปฏิวัติจอมเจ้าเล่ห์ที่ปกครองกัมพูชามานานเกือบสี่ทศวรรษ เกษียณจากคณะรัฐมนตรีพร้อมสหายร่วมรบในอดีตในปี สองพันยี่สิบสาม ในการเปลี่ยนถ่ายอำนาจที่ไม่ธรรมดานี้ ตัวเขาและรัฐมนตรีคนอื่นๆส่วนใหญ่ มอบตำแหน่งหน้าที่ด้วยการส่งผ่านไปให้กับลูกชายของแต่ละคน ต่างจากพ่อของพวกเขาที่เติบโตขึ้นมาในช่วงที่มีแต่ความหวาดระแวงและยากจน จากสงครามกลางเมืองในกัมพูชา กลุ่มผู้นำกัมพูชารุ่นใหม่ เติบโตมาในยามสงบ และได้รับการศึกษาในต่างประเทศเป็นส่วนใหญ่ ฮุนมาเนตวัย สี่สิบเจ็ด ปี ที่สืบทอดตำแหน่งนายกรัฐมนตรีต่อจากบิดาของเขา และเป็นศิษย์เก่าเพียงคนเดียว ของโรงเรียนนายร้อยเวสต์พอยต์ของสหรัฐอเมริกา ที่เป็นหัวหน้ารัฐบาลของประเทศหนึ่งในโลก ต่างจากบรรดารุ่นพี่ของพวกเขาที่คุณสามารถพูดคุยได้ นักการทูตจากตะวันตกในกรุงพนมเปญคนหนึ่งเปิดเผย และเขาได้กล่าวเตือนว่าการได้รับการศึกษาในประเทศตะวันตกไม่ได้หมายความว่าผู้ปกครองคนใหม่จะเอนเอียงไปทางประเทศตะวันตกโดยอัตโนมัติ แต่เขาก็ไม่ได้ละเลยมุมมองและทัศนคติเดิมที่พ่อแม่ของพวกเขามีต่อเรื่องนี้เช่นกัน อเมริกามองว่าผู้นำคนใหม่และภาวะที่ต้องต่อสู้ดิ้นรนกับจีน เป็นโอกาสที่จะสามารถดึงกัมพูชาออกจากวงโคจรของจีนได้ ในช่วงเดือนท้ายๆของการบริหารประเทศ รัฐบาลโจไบเดนได้ส่งเจ้าหน้าที่ระดับรัฐมนตรีชุดหนึ่งไปลองเชิงที่กรุงพนมเปญ ซึ่งรวมถึงรัฐมนตรีกลาโหม ผู้อำนวยการสำนักข่าวกรองกลาง หรือ ซี ไอ เอ และผู้บริหารสำนักงานเพื่อการพัฒนาระหว่างประเทศของสหรัฐอเมริกา ในเดือนธันวาคมที่ผ่านมา เรือรบสหรัฐได้แวะจอดที่ท่าเรือกัมพูชาเป็นครั้งแรกนับตั้งแต่ปี สองพันสิบหก แซมูเอล ปาปาโร พลเรือเอกสหรัฐ ตำแหน่งในปัจจุบันที่จะทำหน้าที่บังคับบัญชากองกำลังอเมริกันในกรณีเกิดความขัดแย้งกับจีน ได้บินมาเยี่ยมชมเรือลำนี้ด้วย ถึงกระนั้นก็ตามยังมีข้อสงสัยว่าการปรองดองจะไปได้ไกลแค่ไหน ประการแรกนายฮุนเซนยังคงมีอำนาจอยู่ โดยดำรงตำแหน่งประธานพรรครัฐบาล และคอยรับรองบุคคลสำคัญจากต่างประเทศ ในฐานะประธานวุฒิสภา นายฮุนเซนมักจะออกแถลงการณ์ผ่านโซเชียลมีเดียเกี่ยวกับนโยบายต่างๆ ก่อนที่รัฐบาลจะนำไปปฏิบัติ เขาเป็นผู้จัดการที่เก่งพอตัวเลยทีเดียว และใช้ความสัมพันธ์ที่ดีกับพันธมิตรของอเมริกา เช่นญี่ปุ่น และออสเตรเลีย เพื่อสร้างสมดุลกับความสัมพันธ์ที่ใกล้ชิดกับจีน แต่เขาก็ยังคงระแวงอเมริกาอยู่ ในปี สองพันสิบเจ็ด เขาได้กล่าวหารัฐบาลอเมริกันว่าวางแผนร่วมกับผู้นำฝ่ายค้านในความพยายามที่จะโค่นล้มรัฐบาล ก่อนที่ต่อมาจะจับผู้นำฝ่ายค้านเข้าคุก และยุบพรรคการเมืองที่เขาสังกัด โดยที่ไม่มีการแสดงหลักฐานใดๆ ทำให้ความสัมพันธ์กับชาติตะวันตกตึงเครียดอย่างหนัก นอกจากนี้ยังมีความสงสัยอย่างต่อเนื่องเกี่ยวกับการปรากฏตัวของจีนที่ฐานทัพเรือเรียมตั้งแต่มีการรั่วไหลของร่างข้อตกลงสู่สื่อมวลชนเป็นครั้งแรกในปี สองพันสิบเก้า ที่รัฐบาลกัมพูชาให้จีนเข้าถึงฐานทัพดังกล่าวเพียงชาติเดียว ในขณะที่วิศวกรชาวจีนก็ยุ่งอยู่กับการขุดลอกท่าเรือและปรับปรุงสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ ในเดือนธันวาคมที่ผ่านมานายฮุนเซนประกาศว่าญี่ปุ่นจะเป็นประเทศแรกที่จะเข้าเทียบท่าอย่างเป็นทางการที่ฐานทัพแห่งนี้หลังจากการปรับปรุงเสร็จสิ้นแต่เรือคอร์เวตของจีนสองลำได้จอดเทียบท่าใหม่ที่นั่นตลอดทั้งปีที่แล้วเจ้าหน้าที่กัมพูชาอ้างว่าจีนมีแผนที่จะเข้าเทียบท่าที่ฐานทัพแห่งนี้และได้บริจาคเรือเหล่านี้ให้กับกัมพูชาและมีการฝึกอบรมลูกเรือชาวกัมพูชาเกี่ยวกับการใช้เรือเหล่านี้เท่านั้นนักวิเคราะห์ชาวตะวันตกแสดงความสงสัยเกี่ยวกับเรื่องนี้ และสุดท้ายการลงทุนที่สำคัญที่สุดของจีนในกัมพูชาคือสิ่งที่จีนยังไม่ได้ทำในปี สองพันยี่สิบสาม นายฮุนเซนประกาศแผนการสร้างคลองฟูนันเตโชที่มีมูลค่า หนึ่งพันเจ็ดร้อย ล้านดอลลาร์จากแม่น้ำโขงไปยังทะเลคลองดังกล่าวจะช่วยให้กัมพูชาสามารถตัดผ่านสามเหลี่ยมปากแม่น้ำโขงในการส่งสินค้าออกสู่ต่างประเทศได้นอกจากนี้ยังเป็นเหมือนการเยียวยาทางประวัติศาสตร์จากการที่ต้องสูญเสียสามเหลี่ยมปากแม่น้ำให้กับเวียดนามเป็นในยุคอาณานิคมและไม่เป็นการพูดเกินจริงเลยเกี่ยวกับความสำคัญทางการเมืองของคลองสายนี้ที่ไม่ต้องการเปิดเผยชื่อกล่าวนายฮุนเซนกำลังเดิมพันชื่อเสียงของตนด้วยคลองสายนี้โดยได้เพิ่มคำนำหน้าชื่อคลองด้วยคำว่าเตโชซึ่งหมายถึงยิ่งใหญ่หรือทรงอำนาจ จีนได้ให้ทุนสนับสนุนโครงการโครงสร้างพื้นฐานที่ขาดทุนหลายโครงการในกัมพูชาในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมารวมถึงสนามบินแห่งใหม่ในเสียมราชซึ่งใช้งานได้เพียง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของระดับความจุแต่ด้วยสถานการณ์เศรษฐกิจที่ตึงตัวเจ้าหน้าที่จีนอาจกังวลเกี่ยวกับความคุ้มค่าในการบริหารจัดการทางน้ำที่มีการเก็บค่าธรรมเนียมเรือขนส่งสินค้าอาจใช้แม่น้ำโขงต่อไปซึ่งก็ยังคงใช้ได้ฟรีและสามารถรองรับเรือขนาดใหญ่ได้ เจ้าหน้าที่จากญี่ปุ่นได้พิจารณาความคุ้มค่าในทางธุรกิจแล้วและสรุปว่าไม่เห็นด้วยเพราะดูเหมือนว่าจะมีทางเลือกอื่นไม่มากสำหรับการลงทุนจากจีนหากจำเป็นจะต้องสร้างคลองนี้และในทางการเมืองก็มีทางเลือกน้อยในการสร้างคลองเช่นกันหากสามารถบรรลุข้อตกลงกันได้ความสัมพันธ์ของจีนและกัมพูชาก็จะกลับมาเป็นปกติ ระบอบเผด็จการของกัมพูชาเป็นอีกปัญหาหนึ่ง โดนัลด์ ทรัมป์อาจจะไม่สนใจในเรื่องบรรทัดฐานทางประชาธิปไตยเหมือนรัฐบาลก่อน แต่นาย marco rubio รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของเขาใช้มาตรการที่แข็งกร้าวต่อการใช้อำนาจในทางที่ผิดของนายฮุนเซนในช่วงที่นายรูบิโอดำรงตำแหน่งวุฒิสมาชิก และหากอดีตวุฒิสมาชิกคนนี้ตัดสินใจเข้ามาดูแลในเรื่องของกัมพูชา ผู้บริหารคนอื่นในรัฐบาลทรัมป์ก็อาจจะไม่เห็นด้วยกับจุดยืนของเขา แน่นอนว่าหากนายรูบิโอตัดสินใจเข้ามาจัดการอุตสาหกรรมการหลอกลวงต้มตุ๋นในกัมพูชาด้วย เรื่องนี้อาจจะเป็นหนึ่งในไม่กี่ประเด็นในเอเชียที่รัฐบาลทรัมป์และรัฐบาลจีนจะมีมุมมองที่ตรงกันและนั่นอาจจะเป็นหายนะของแก๊งคอลเซ็นเตอร์ในกัมพูชา จากการวิเคราะห์ของทีมงาน The Economist สถานการณ์ของกัมพูชาและจีนไม่น่าจะต่างไปจากที่เราได้เคยนำเสนอมาตลอด คือรัฐบาลจีนยังคงมีท่าทีที่ไม่ให้ความสนใจกับรัฐบาลเขมรเหมือนในอดีต เพราะต้องรับมือกับมาตรการต่างๆที่กำลังจะออกมาจากรัฐบาลทรัมป์ที่ไม่เป็นผลดีกับทั้งจีนและกัมพูชา การเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับรัฐบาลเขมรมากเกินงาม ก็อาจจะทำให้สถานการณ์ของจีนย่ำแย่ลงไปอีก ในขณะที่ความคุ้มค่าในเชิงเศรษฐกิจของการลงทุนก็ยังมองไม่เห็น แม้ว่าสื่อของรัฐบาลเขมรมักจะนำเสนอข่าวการกระชับความสัมพันธ์ของทั้งสองประเทศผ่านทางเอกอัครราชทูตจีนในกัมพูชาอยู่เป็นระยะก็ตาม ในขณะที่รัฐบาลเขมรเองโดยเฉพาะนายฮุนมาเนตก็รู้ดีว่าเขาคงไม่สามารถพึ่งพาจีนได้เหมือนกับที่บิดาของเขาได้เคยทำได้มาก่อนในอดีต อีกอย่างการถลำลึกลงไปกับจีนอีกก็น่าจะทำให้สภาพการต่างๆย่ำแย่ลงไปมากขึ้น ซึ่งนั่นอาจจะนำไปสู่ท่าทีที่เปลี่ยนไปของเขาต่อประเทศตะวันตก โดยเฉพาะกับสหรัฐอเมริกา